เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
14:13 น.กระทรวงสาธารณสุขเผยผลสำรวจคนไทยมั่นใจรัฐบาลรับมือโควิด -19 ภาพรวมคนไทยหย่อนพฤติกรรมป้องกันตนเอง 14:24 น.อนุทินปฏิบัติการหัวใจติดปีกขับเครื่องบินด่วนไปอุบลราชธานีรับหัวใจต่อชีวิตผู้ป่วย 14:36 น.อธิบดีกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเผยต่างชาติยังมั่นใจลงทุนไทยมิถุนายนอนุญาตอีก 22 รายเงินลงทุนกว่า 1,500 ล้านบาทจ้างงานคนไทย 3,575 คน 14:42 น.ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 เผยตำรวจแจ้งข้อหาและมีคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนายตำรวจเกี่ยวพันคดียิงชายเจ็บสาหัสจนรถเสียหลักตกคูน้ำในจังหวัดนครนายกล่าสุด 14:55 น.ผู้ว่าโคราชจี้ช่องส่องผีมาขอขมาย่าโมย่าบุญเหลือขณะที่ญาติระบุชัดเจตนารมณ์ย่าโมย่าบุญเหลือต้องการให้คนไทยรักกัน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup